เดี๋ยวเรามาสรุปผลมวยไทย7สีและโปรแกรมอาทิตย์หน้ากันครับ ผลงานอาทิตย์นี้ เหมือนเดิมครับ 2-2 ยังหนี 2-2 ไม่ได้เป็นทั้งเดือนเลยครับตั้งแต่ปีใหม่เนี่ย คือวิจารณ์ตัวไหนก็ จะมาพยายามให้เป็น 3-1 และ 4-0 ก็ ดวงก็ยังมาที่ 2-2 ใครที่ตามผมตลอดก็ 2-2 แพ้ 2 ชนะ 2 ใครที่สวนตลอดสวนทุกตัวก็เหมือนเดิมครับชนะ 2 แพ้ 2อาทิตย์หน้าก็ขอให้มันดีกว่านี้ครับจะพยายามครับผมอ่ะ ไปดูผลมวยกันครับคู่ที่1นี้เพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยแพ้คะแนน เพชรบัญชาปอมงคลอินมวยคู่นี้เป็นเจ้าเพชรเดชเพชรบัญชาเข้าไปชิง มวยคู่นี้เราวิจารณ์ไปที่เพชรเดชฤทธิ์คู่นี้เราแพ้ไปครับ คู่ที่2มนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันชนะคะแนนจิรวัฒน์สรัชภูมิมวยคู่นี้เราวิจารณ์ไปที่ มนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันคู่นี้มาทางเราครับ คู่ที่3มังกร บูมเด็กเซียนชนะน็อกยก4เพชรน้องเนยนกเขากม11คู่นี้เราวิจารณ์ออกที่มังกรคู่นี้มาทางเราครับ คู่ที่5ลุ่งแสงตะวันสอภาราชแพ้น็อกยก1ไมเคิลซาวัต บางเทามวยไทย MMA คู่นี้เราพลาดครับยอมรับความพ่ายแพ้ครับอ่ะ ต่อมาไปดูโปรแกรมอาทิตย์หน้ากันครับว่ามีใครบ้าง อาทิตย์หน้าก็มวยรอบปูนเสือยังไม่มานะ คู่ที่1เป็นเพิงพลานชัยพบกับเพชรนิยม FA กรุ๊ปพิกัด115ปอนด์ คู่ที่2ธีรเดชช้างนครศรีหรืออำนาจเดชสิทธินายกโมด พบกับมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์117ปอนด์ คู่ที่3ดีเซล น้อยเหลี่ยมธนวัฒน์พบกับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์พิกัด127ปอนด์ คู่เอกเป็นการป้องกันแชมป์ รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท7สี ของเดโชปอบริลักษ์พบกับโฟกัสแอสสันป่าตองพิกัด130ปอนด์โอเคครับเบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้เจอกันอีกที วิจารณ์ มวยไทย7สีรอบแรกคือวันพุธครับเจอกันทุกเช้าวันพุธครับขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ